สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆร่วมโลกเบิร์ทุกท่านนะครับ เด้อ มาแล้วครับมาแล้วพ่อใหญ่สายมาแล้วครับ เอ่อวันนี้พ่อใหญ่สายมา เบิ่งเพิ่น ทาง โรงเรียนครับพี่น้องพ่อใหญ่สายมา เอ่อเบิ่งมาให้กำลังใจอ่าทาง โรงเรียน บ้านพ่อใหญ่สายนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อเพิ่นยกเสาธงหลังจากพ่อใหญ่สายมาซอยบริจาคซอย เอ่อน้ำเพิ่นนิดนิดน้อยๆนะครับเนาะมื้อนี้เพิ่นยกเสาธงบัดนี้พ่อใหญ่สายก็เลยสิมาร่วมมาเบิ่งมา อ่า ยกเสาธงซอยทางโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อก่อนเบิ่งก่อนชมก็ขอฝากพี่น้องเด้อครับเด้อให้แรงใจพ่อใหญ่สายนะครับ ซับสไครบ์พ่อใหญ่สายเด้อครับเด้ออ่ะพี่น้องมาชมกันนะครับพี่น้องเนาะ เอาละครับพ่อใหญ่สายก็อ่ะนี่ครับ ทีนี้เป็นร้านหอเป็นหอเป็นหอโดมครับนี่เป็นพระ พระประธานนะครับพี่น้องเด้อนี่เป็นเวที จัดกิจกรรมครับเวทีจัดกิจกรรมของโรงเรียนครับ สภาพหอโดมครับพี่น้องนี่ มีรถทั้งคนขอ กำลังสนับสนุนจากอบตเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ รถอบต ตำบลด่านศรีสุขเป็นมาซอยครับมาซอยมายกครับพี่น้อง รถอบตเป็นมาซอยครับพี่น้อง ตอนนี้ นักการพาโลงกำลังจัดการตกแต่งครับพี่น้อง รถทางอบตองค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขครับ เป็นมาซอยเป็นรถกระเช้าครับพี่น้องรถกระเช้ามาซอยยก ซอยยกเสาธงครับพี่น้อง
เออมันก็ไม่แน่นถึงขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเชือกมันก็หมุนได้อยู่แล้ว ผูกให้มันอยู่อะละเออผูกต้องให้มันเหลือข้อไปเด้อ เออ
ครับพิธีการก็บ่หลายแล้วครับมีเจ้าหน้าที่ทั้งอบตเพิ่นมาซอยครับ นี่เป็นโรงเรียนของ
ไม่ยกขวดมาเลยเลยแอนมันเลยขวดง่ายกว่า
โรงเรียน โรงเรียนครับโรงเรียนบ้านดอนขนุนครับตำบลด่านศรีสุขอำเภอโพธิ์ตากเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นโรงเรียนของชุมชนของหมู่บ้านครับพี่น้องเนาะ โรงเรียนนี้ก็มีหกสิบกว่าคนครับเอ่อพี่น้อง อันนี้อาคารเรียนนะครับนะอาคารเรียนครับ อันนี้ก็ได้เจ้าหน้าที่กำลัง กับนักการพานโรงเพิ่นก็ซอยจัดการครับพี่น้อง สูงกว่าสิบกว่าเมตรครับ
บันได เตรียมบันไดไว้มา เครื่องมันดิ
นี่แหละครับพี่น้องเสาธงครับประมาณนี้ครับพี่น้องแท่น
เชือกส่วนที่เหลือเห็นไหม ส่วนที่เหลือเนี่ยเขาเขาล็อกไว้อีกนะ
แท่นคนอันนี้อาคารเรียนได้อพี่น้องเด้ออาคารเรียนครับนั่น อันนี้อาคารอันนี้เสาธงมันจะอยู่ เสาธงครับ งบประมาณกับ แรงสนับสนุนจากชาวบ้านครับและก็ผู้มีจิตศรัทธาซอยกันครับบ่ได้ มีงบทางราชการครับอันนี้มีเป็นงบของชาวบ้านงบของผู้มี จิตศรัทธาร่วมสร้างเสาธงครับพี่น้อง ในทางรถอบตเพิ่นมาซอยครับมาเป็นรถกระเซ้ามายกซอยครับพี่น้อง
พวงมาบ้างลานเออ ผมก็ไม่เด้อไม่ล้านนะโน้ตที่ได้พกออกเลย
เจ้าหน้าที่เพิ่น ลูกเด้อพี่น้องเด้อครับนี่เพิ่นมาซอยทั้งอบต องค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุข
ลองชั่งน้ำหนักก่อนนะว่านะ
มันก็นักกันสิเดี๋ยวเนาะเพราะว่าตัวนี้มันใหญ่กว่าเนาะ
อ่ะเราลองแผลกันเราลองแผลกัน
หมุนรถไปยังหันหมุน
เขามีเขามี
ค่าหลังคาค่าหลังคาดิ
เอาวางเอาวางไว้วางวาง เขาเขาต้องเอานี่ขึ้นข้างหลังห้าน่ะจะมีได้
ยืนแล้ว
ครับวิธีการก็จัดการอยู่ เจ้าหน้าที่ทั้งกันอบตครับพี่น้องเด้อมาซอยครับมาซอยทั้ง
ต้องมันแบบว่าไม่ตะกอน
การลงเพิ่นเพิ่น เฮ็ดพานลงนักการพานลงเฮ็ดแท่นเฮ็ดอย่างเรียบร้อยก่อนหน้านี้แล้วครับพี่น้อง
ต้อง เออไว้นั่นนะไม่เกี่ยวตะขอมันอ่ะ เราตัวเองว่าตายเชือก
เสือเขียวเป็นนักการพานโรงนะครับผู้เดียว โรงเรียนนักเรียนก็มีหกสิบหกคนครับพี่น้อง บ้านก็บ่ใหญ่ดอกครับพี่น้องบ้านกับปานกลางครับพี่น้องหมู่บ้านแต่ว่าก็ ตัวลูกตัวหลานนะพี่น้องเนาะเออโรงเรียนของเฮา เป็นโรงเรียนของชุมชนเป็นของชาวบ้านครับเนาะบ่แม่นของใครผู้ใดผู้หนึ่งครับ เออพัฒนาลูกพัฒนาหลานนะครับเนาะเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าครับพี่น้อง เพิ่นก็เออเป็น
ตรงไหนมันจะเกี่ยวตะขอมันมันจะคาเนี่ยมันต้องค้างเลย เดียวเลย
เป็นอาคารเรียนครับอันนี้ทางเข้ามาถนนคอนกรีตนี่ก็งบประมาณของเป็นพระพงพระป่าเป็นศรัทธาจากชาวบ้านครับพี่น้อง อันนี้ก็โดมโดมนี่ก็เป็น งบประมาณผ้าป่าครับพี่น้องงบประมาณผ้าป่าสมาสร้างซอยกันนะครับพี่น้อง นี่คนนี้เป็นแม่ครู อันนี้แม่ครูวันครูคนกับบ้านเกิดอยู่บ้านเดียวกับปัญญาสายนะครับอยู่บ้านนี่แหละครับ ครับสวัสดีครับแม่ครูครับ ครับ นี่ก็เศร้าครับพี่น้องก็เศร้า
เอาปากกาลองก่อน ตูดมาไหนวะ เออ เออ
ครับพี่น้อง เป็นรถกระเซ้ามาซอยครับพี่น้องเด้อรถกระเซ้ามาซอยยกครับ วิธีการก็บ่ได้หลายแล้วครับวิธีการก็บ่หลายเพราะว่าพานโลงนักการเพิ่น สร้างเพิ่นเฮ็ดแท่นที่อย่างเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องจังคอยขอแรงรถกระเซ้าจากอบตมาซอยครับพี่น้อง มาซอยยกให้ครับเนาะครับพี่น้องรถกระเซ้ามายก ยกขึ้นไปครับยกขึ้นไปครับยกขึ้นไป
ดูมันติดตัว
อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง
เออเอาเอาเอาตัวเออเออ
ครับพี่น้องรถกระเซ้าครับพี่น้องครับ
เอาลงเอาไปแกง
นะครับ นี่ขันครับมันขัน
เออเอาครับลงกัน เดี๋ยวขึ้นอีกนิดนึง
นะครับ
ฮะ
พี่น้องเด้อ เป็นวิธีการ ต่อเสาเพราะว่าเสามันมี
โอเคแล้วมันลอยแล้ว
มันมีโดมครับเสามันยาวกันโดมไปหาโดม
เอายืดมาหน้าหน่อยได้ปะ
โดม
มันตรงมาแต่มันไม่ตรงไหมน่ะ
ร้าน
ยืดยืดนะพี่นะยืดนี่
อันนี้ได้มา
ยืดมานี้
ได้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 
ยกขึ้นมายกขึ้นมา
ครับ
เออยืดมายืดมาดูดูดู ดูให้มันตรงไหม ดูให้มันตรงไหม
กำลังจะหมุนต่อครับพี่น้องหมุน
ลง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 
หมุนตัวนี้ เอาหางลงนิดนึงหางอีกลงอีกลง
พอพอ
ตอนนี้จะหมุน จะหมุนจะหันใช่เลยครับ
ได้ ได้
ก็ลื่นลงมานี่แหละ
เดี๋ยว เข้าพี่เอาเอาเลี้ยวไปที่ไหนให้ให้ให้มันดันหน่อย
เอาขยับเข้ามาขยับ
โอ้พอดีพอดี ครับ
เอาสวมเสร็จกันแน่ เออเออเอาเอามันโยกได้อยู่
นี่นะครับเสาธงที่ว่าย้าย มาจาก เออนะเด็กเด็ก หมุน
ไม่ไม่ไม่
ครับพี่น้องได้กำลังซอยกันครับพี่น้อง กำลังซอยกำลังหมุนกำลังรุ่นอยู่ครับพี่น้องเด้อครับ
แล้ว
เสามันยาวครับพี่น้องยาวมันไปถึงหลังคาโดมครับพี่น้อง
เชือกเชือก
หลังคาโดม
เชือกมันมันไม่ ผมน้อง ลงครับลงครับ
ตะกี้นี่บ่ได้พี่น้องเอาลงมาแก้ไขใหม่บัดนี้ก็เลยเตรียมเตรียมการใหม่ครับพี่น้องเด้อครับ เตรียมใหม่พี่น้องเด้อกำลังรุ่นครับกำลังรุ่นเพราะว่ามัน เสายาวสิบเอ็ดเมตรกว่าครับพี่น้องนะมันบ่ธรรมดาครับยาวครับยาวครับก็เลย มีปัญหานิดนึงครับพี่น้องกำลังกำลังรุ่นครับพี่น้องกำลังรุ่น เออได้แล้วได้แล้วบัดนี้นี่หันละหันละหมุนละ หมุนละหมุนละหมุนละ อ่ารุ่นใกล้ๆครับรุ่นใกล้ๆแล้วครับนะรุ่นใกล้ๆเลยครับ
หมุนขึ้น
ใกล้ๆเลยครับกำลัง หมุนหมุนครับนักการหมุนดูครับ
เอาอยู่ครับพ่อเอาอยู่
โลกที่ไหนนะ
ได้
เข้าอีก เข้ายัง
เอาออกมา
แม่
จับจับ
ครับก็
อย่าสั่นอย่าสั่น
ขาวิดินแล้วสั้นรุ่นแล้วขาวิดินแล้ว สายมารุ่น ซอยพี่น้องมากำลังใจเออซอย วันนี้มายกเสาธงเออรถ กระเซ้าจากอบตมาซอยครับมาซอยให้เอออนุเคราะห์ครับ
เอาได้วันนี้
โอเคยัง
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังนิดหน่อยครับบ่เป็นหยังขาล้นรถกระยามัน มันค่อยหันง่าย ครับ
เช่ามีเราเก็บ ให้
ครับ กำลังรุ่นกำลังหันเกี่ยวมูลเกี่ยวพี่น้องเนาะ รุ่นรุ่น เออไปได้ดีเด้อขึ้นงามๆเสาธงยาวครับยาวสิบเอ็ดเมตรกว่าครับพี่น้องนี่ เสาไม้ครับแท่นไม้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นสิย้ายแต่ว่าบ่แม่นย้ายครับแต่ว่ามาเฮ็ดใหม่เลยครับพี่น้องเออย้ายแต่ว่า มาแต่งใหม่อยู่หน้า หน้า
มันเองนะ
ครับบ่เอ็นดอกแม่ครูเพราะว่า มันยังไม่ได้ที่ไม่ยังได้ที่ครับ นะครับพี่น้องครับ แท่นเสาธงครับพี่น้องนะ
นี่เราเป็นเป็นเป็นห้องมันเองเองนะ
อ๋อมันบ่ทันแนวตั้งที่มันก็ท่านหนักครับพี่กับหนักธรรมดา เอ็นเอ็นกับตรงคอต่อนั่นแหละครับ
นั่นแล้ว
แต่ก็บ่เป็นหยังครับเพราะมันขึ้นแล้วมันก็ต้องตั้งตั้งแล้วก็ ล็อกล็อกล็อกมันก็อยู่แล้วครับ
ยกขึ้นเลยทีนี้เดินไปฝั่ง
รุ่นครับพี่น้องรุ่นเด้อพญาสายรุ่นซอยครับเสาธงครับพี่น้อง กำลังทำพิธียกครับพี่น้อง ยกยกล้อล้อวันนี้
เราเข้ามาเข้ามาตัวนี้นั่นแหละ มันจับตั้งให้มันแก้เชือกไว้ แล้วเขาก็ออกไป
โอ้เดี๋ยวไหนเนาะ
ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
ได้แล้วนี่เรียกสาย
ครับ
ต้องดึงเชือกให้นัว
อ๋อ โอ้เบิดเท่านั้นน่ะ
ได้เท่านี้นี่นี่ต้องเอาเชือกดึงจากคุณได้น่ะ
อ่ารุ่นครับพี่น้องรุ่นเด้อรุ่นเด้ออ้าวขึ้นดีๆเด้อ เออเพื่อลูกเพื่อหลานเด้อเสาธงก็เป็น ครับ พี่น้องไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วมาแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มา
ค่ะก็จะคงจะได้ถ่ายเอกสารให้แล้วค่ะ
ได้ได้ อ๋อเด็กเรียน อ๋อผมมาจากสงขลาครับอยู่ที่นี่แล้วผมขายประกัน ก็คือผมอยู่หนองคาย นี่เป็นแม่ครับ
เป็นแฟนนะคะ
นี่ครับ
เดี๋ยวจะถ่ายเอกสารให้
นี่ครับ
ไม่ต้องส่งแล้วใช่ไหม ไม่จะถ่ายเอกสารได้
อ๋อถ่ายเอกสาร
ก็ได้แต่ว่า
เดี๋ยวจะส่งไปที่บ้านเอา ส่งไปที่บางทีส่งไป แล้วเดี๋ยวผมจะ ขอแล้วเดี๋ยวผมจะส่งไปที่บ้าน วันขึ้นเยอะ เรียกแกถึงบ้านเลยแกถึงบ้านไม่ ไม่ได้เรื่องจริง
ไอ้บอกแม่บอกหมายเลขบัญชีไหนแม่แน่ที่ทำการ
บอกแม่โอนโอนมาให้เราก็ได้เราโอนให้
เออนั่นแหละโอนใส่บัญชีแก้วแก้ว
เพราะผมอ่ะผมอ่ะตอนแรกตอนแรกอ่ะตอนตอนที่
ใส่บัญชีไม่ต้องเจอแม่นะ
ตอนที่อ้างมุกไปอ่ะผมโอนให้เติ้ลอยู่แล้ว
เออ
อ้างก็เลยโอนโอนโอนให้ติดด้วย
เออแบบนี้ดีแบบนี้ได้แล้ว
คือโอนให้อ้างด้วย
แม่มันมีไม่เยอะหรอกพอได้แค่
ได้
แต่ก็ดี
ได้ ได้
ไม่ได้ไม่มี
เพราะว่าอยู่ที่นู่นโอ้ร้านแกเป็นร้านค้าน้ำกิน
กิน
น้องนะนะ
จนคนตอนนี้ร้านค้าเอาเปิดให้เด็กคนเดียว
อ๋อ ผมว่ามันไปถึงโน่นแล้วใช่ตัวคนอ่ะ
ครับ
กันในบ้านเลย
อ๋อ แล้วก็ก่อนกันอยู่
ไปก่อนโอ้ยก็ขนมร้อยนึง
ให้ค่าขนมไปร้อยหนึ่ง ไม่รู้จะให้อะไรเลยลูก
ไม่ตอนนี้กำลังที่ที่ได้ไงอยู่
ไม่ส่งนานแล้วนะลูกส่งนานแล้วนะนี่
อ้ำ ใช่แต่
ส่งมาแล้วได้รับไป
ส่งไป
ส่งนานนะการไปส่ง
คุณครูส่งไปโรงเรียนใช่ไหมนั่นแหละผมผมกลัวโรงเรียนมันไม่มีเลยจะส่งไปที่
โรงเรียนค่ะ โอ้โรงเรียนเขาไม่ปิดใช่ไหมโรงเรียนเขาปิด
ผมเลยจะส่งไปที่บ้านไงเพราะว่าที่บ้านอ่ะ
อ๋อ เออเออเออ
คือที่ที่ เขาได้ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็จะ
โอ้ เออเออ เหรอ
งานที่เกิดว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่
อันนี้อันนี้เขาส่งในนามโรงเรียนเลยเพราะว่าส่งในนาม
บางทีบางทีผมว่าส่งโรงเรียนบางทีเหมือนแบบ
ครูเขาหยุดไงเขาหยุดช่วงโควิด
ช่วงโควิด ใช่แต่ถ้าส่งไปบ้านปุ๊บมันเหมือนเขาแบบเขาไปเรื่องเลย
จ้ะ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 เขาไปยื่นต่อเลยโรงเรียนแต่ว่ามันน่าจะถึงพ่อลงทะเบียนนะ
ใช่
โอ้วันนั้นต้องหาแล้วกันบอกผมส่งแล้วนะผมส่งกับลุง
โอ้ส่ง
จริง
เลย
เพราะว่าให้นักการมันไปส่ง
มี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 เลขเลขส่งทะเบียน
อ่าเขาเขาไม่ได้เอาไปจากไปรษณีย์มาต้องไปรษณีย์บ้านด่านไปรษณีย์บ้านด่าน
อ๋อ ใช่เพราะถ้าเพราะถ้าถ้าลงทะเบียนมันมีเลขมันจะตามด้วย
ใช่ใช่มันมีมันจะมีเลขเออตามด้วยใช่
เลยให้เดี๋ยวเอาเอานี่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังเลยอันนี้เป็นยัง
ขอจะ
นะ
พูดแก
อ่อนรอบมั้งอ่ะ ไม่เข้ารูอ่ะ ไม่เข้ารูอ่ะ
งั้นครูก็ถ่ายตัวนั่นแหละให้ถ่ายตัว ตัวที่
ถ้าให้ลูกอ่าน
ครับผมแต่
ตัวดีเพราะว่าเพราะว่าตัวดีก็ต้องมีเลขทะเบียน ส่งไปแล้วนะตัวเล่มมันเล่มเอกสาร
นี่แหละมีเลขมีมีเลขนะครับเลขเลข
จะมีเลข ไม่ไม่ไม่เล่มไม่มีอีกแล้วนะคะเพราะว่า
เลขวัสดุ
ที่วัสดุต้องถามเนาะ
เนี่ยบางทีผมอยากได้เลขวัสดุด้วยไม่ตามถ้าลงทะเบียนมันตามได้อยู่แล้ว
เพราะว่ามันจะมี ไม่สมุดกคนะมันไม่ได้หรอกแต่คะแนนตัวนี้แหละสำคัญตัวนั้นเป็นสมุดพกประจำตัว
อ๋อ มัน
สมุดพกเขาต้องไปใช้ตัวใหม่อยู่แล้วไปโรงเรียนใหม่
ไม่เอาเพราะงั้นมันไม่ได้จำเป็นคืออันเนี้ยอันเนี้ยจำเป็น
ใช่ใช่ไม่จำเป็น ใช่อันนี้นี่จำเป็นนี่คะแนน
นั่นแหละครับพี่น้องพญายสายกับรุ่นซอยเสาธงก็ขึ้นขึ้นเสร็จเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเสาธงโรงเรียนโรงเรียนบ้านดอนขนุน ตำบลด่านศรีสุขอำเภอโพธิ์ตากจังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องเด้อรถตั้งอบตเพิ่นมา ยกให้รถเป็นยกกับรถกระเซ้าครับพี่น้อง ถือว่าเสร็จสับเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เสาธงพูนพุ่นละครับพี่น้อง สิบเอ็ดสิบสองเมตรครับพี่น้องสิบเอ็ดเมตรสามสิบเซนครับพี่น้อง นั่นก็ยากแน่ต้องใส่เครื่องทุนแรงครับพี่น้องต้องใส่ รถกระเช้าจากอบตมาซอยอนุเคราะห์ครับ นั่นแหละครับพ่อใหญ่สายก็บ่ยังดอกครับผม เอาสิ่งเล็กๆน้อยๆเป็นประโยชน์ ต่อสังคมต่อส่วนรวมเนาะพี่น้องเนาะเออนี่เป็น โรงเรียนเป็นโรงเรียนของเฮาเป็นโรงเรียนของชาวบ้านของชุมชนเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่สายก็ มาร่วมวัน ยกเสาธงสร้างเสาธงใหม่ครับพี่น้องคันเห็นคลิปนี้แล้วก็คัน ให้กำลังใจพ่อใหญ่สายด้วยครับเด้อคันมาคันชอบใจก็อย่าลืม กดกระดิ่งให้พ่อใหญ่สายด้วยครับ ซับสไครต์ให้ได้นะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ